ก็ค่อยๆเก็บเอา นี่แหละค่ะ นี่เห็นบ่ งาม จะต้องทิ้งไว้ประมาณมื้อหรือ 2 มื้อค่ะ แล้วจะหวานเจี๊ยบเลย ส่วนหน่วยที่ตกลงดินนี่คือหวานเลย หวานแบบไม่มีที่ติเลย บ่อยากให้ตกดิน มื้อนี้ก็ค่อยๆเก็บไปค่ะ จริงๆแล้วว่าจะเก็บหลายกว่านี้ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้รีบร้อนหลาย เพราะว่ามื้อนี้มีเฮาเก็บแล้วกินเลยเนี่ย มันจะออกฝาดอยู่ค่ะ จะยังบ่ทันได้หวาน จะต้องทิ้งไว้ประมาณมื้อหรือ 2 มื้อค่ะ แล้วจะหวานเจี๊ยบเลย ส่วนหน่วยที่ตกลงดินนี่คือหวานเลย หวานแบบไม่มีที่ติเลย ส่วนมากจะออกแต่ต่ำๆ ตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆ อยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะ เพราะว่าจ่งไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะ เฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะ ออกหน่วย 6-7 ปี ส่วนมากจะออกแต่ต่ำๆ ตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆ อยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะ เพราะว่าจ่งไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะ ก็เฮ็ดให้มันแบบเก็บไอ้ที่อยู่ใกล้ๆมือที่สุด ข้างบนก็บ่ค่อยติดลูกปานใดแล้วค่ะ บัดนี้หว้านี่ค่ะ เพื่อนก็นัดไปกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะ ออกจากบ้านนานี่ก็ประมาณ 15 โล ก็จะไปพบปะสังสรรค์กันก็เลยเก็บ เพื่อนก็นัดไปกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะ ออกจากบ้านนานี่ก็ประมาณ 15 โล ก็จะไปพบปะสังสรรค์กันก็เลยเก็บ มื้อนี้ไปทุ่งนาก็มีโอกาสได้เก็บหมากหว้าค่ะ ลูกหว้าเนาะ ภาษาไทยเอิ้น อันนี้เป็นหว้าหน่วยใหญ่ กิน เพราะว่าตัดยอดเทิงๆลงมาแล้วก็เหลือแต่ข้างล่าง ก็จะได้เก็บกินข้างล่างค่ะ ก็เพื่อความสะดวกเนาะค่ะ เฒ่าแล้ว ไปฝากเพื่อนค่ะ เพราะว่าแน่ใจว่าบักหว้านี่สิเป็นผลไม้ที่จะบ่ค่อยมีแล้วนะคะ มีก็มีน้อย ก็เลยเก็บไปฝาก พี่นัดไปกินข้าวกับเพื่อนสาว ว่าเพื่อนสาวมาจากต่างประเทศ ยายแม่ของเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนนำ เก็บไปก็จ่มไปเว้าไปละค่ะ แต่ว่าก็ปวดเอ็นคออยู่เด้ ก็บ่ถึงกับสูงหลาย แต่ไผอยากได้บอกเด้อค่ะ งามบ่ค่ะ ไผอยากได้บอกเด้อค่ะ งามบ่ค่ะ ก็ปีละเทื่อค่ะ เพิ่นจะออกช่วงนี้ล่ะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าออกช่วงมีนาเมษาบ่ แต่ว่าก็ช่วงนี้เพิ่นออกมาก็เลยเก็บ ปีนี้บ่ค่อยดกปานใดค่ะ แต่ก็มีพอ ส่วนมากจะออกแต่ต่ำๆ ตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆ อยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะ เพราะว่าจ่งไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะ เฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะ ออกหน่วย 6-7 ปี ส่วนจะต้องทิ้งไว้ประมาณมื้อหรือ 2 มื้อค่ะ แล้วจะหวานเจี๊ยบเลย ส่วนหน่วยที่ตกลงดินนี่คือหวานเลย หวานแบบไม่มีที่ติเลย ก็เฮ็ดให้มันแบบเก็บไอ้ที่อยู่ใกล้ๆมือที่สุด ข้างบนก็บ่ค่อยติดลูกปานใดแล้วค่ะ บัดนี้หว้านี่ค่ะ จะต้องทิ้งไว้ประมาณมื้อหรือ 2 มื้อค่ะ แล้วจะหวานเจี๊ยบเลย ส่วนหน่วยที่ตกลงดินนี่คือหวานเลย หวานแบบไม่มีที่ติเลย เพื่อนก็นัดไปกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะ ออกจากบ้านนานี่ก็ประมาณ 15 โล ก็จะไปพบปะสังสรรค์กัน ก็เลยเก็บ ที่นัดไปกินข้าวกับเพื่อนสาว ว่าเพื่อนสาวมาจากต่างประเทศ อันจะต้องทิ้งไว้ประมาณมื้อหรือ 2 มื้อค่ะ แล้วจะหวานเจี๊ยบเลย ส่วนหน่วยที่ตกลงดินนี่คือหวานเลย หวานแบบไม่มีที่ติเลย แต่มันก็เก็บขึ้นมากินบ่ได้เนาะค่ะ มันคือพอลูกหว้าตกลงไปแล้วนี่ ผิวหนัง ผิวของบักหว้านี่จะเป็นเฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะ ออกหน่วย 6-7 ปี ส่วนก็บ่ต่ำซี้นะคะ คือเก็บก็ต้องระมัดระวัง คือถ้าเฮ็ดแฮงหลายมันก็สิหล่น ก็ค่อยๆ เก็บเอา นี่ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่ งามเฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะ ออกหน่วย 6-7 ปี ส่วนยายแม่ของเพื่อนแล้วก็ฝากเพื่อนนำ เก็บไปก็จ่มไปเว้าไปละค่ะ แต่ว่าก็ปวดเอ็นคออยู่เด้ ก็บ่ถึงกับสูงหลาย แต่บ่อยากให้ตกดิน มื้อนี้ก็ค่อยๆ เก็บไปค่ะ จริงๆ แล้วว่าจะเก็บหลายกว่านี้ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้รีบร้อนหลาย เพราะว่ามื้อนี้ไปทุ่งนาก็มีโอกาสได้เก็บหมากหว้าค่ะ ลูกหว้าเนาะ ภาษาไทยเอิ้น อันนี้เป็นหว้าหน่วยใหญ่ เพื่อนก็นัดไปกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะ ออกจากบ้านนานี่ก็ประมาณ 15 โล ก็จะไปพบปะสังสรรค์กัน ก็เลยเก็บ มื้อนี้ไปทุ่งนาก็มีโอกาสได้เก็บหมากหว้าค่ะ ลูกหว้าเนาะ ภาษาไทยเอิ้น อันนี้เป็นหว้าหน่วยใหญ่ งามงาม บ่ <laughs> อันนี้ก็เซ่แหละๆ แล้ว <laughs> โอ้ย อยากหัวผู้เฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะ ออกหน่วย 6-7 ปี ส่วนเพื่อนก็นัดไปกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะ ออกจากบ้านนานี่ก็ประมาณ 15 โล ก็จะไปพบปะสังสรรค์กัน ก็เลยเก็บ งามงาม บ่ <laughs> อันนี้ก็เซ่แหละๆ แล้ว โอ้ยอยากหัวมีแต่หน่วยงามๆก็จะเก็บไว้ถ้าเพาะแล้วก็ไปแจกคน แจกต้นนะหว่านเข้าไปในป่านะให้มันเกิดงั้นน่ะก็ไปแคะใส่ถุงดำแจกเพื่อนๆค่ะเฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะออกหน่วย 6-7 ปี ส่วนยายแม่ของเพื่อนแล้วก็ฝากเพื่อนนำเก็บไปก็จมไปเว้าไปละค่ะ แต่ว่าก็ปวดเอ็นข้ออยู่เด้ ก็บ่ถึงกับสูงหลายงามงามบ่ <laughs> อันนี้ก็เซ่แหละๆแล้ว <laughs> โอ้ยอยากหัวพี่นัดไปกินข้าวกับเพื่อนสาวว่าเพื่อนสาวมาจากต่างประเทศเฮาเก็บแล้วกินเลยเนี่ยมันจะออกฝาดอยู่ค่ะจะยังบ่ทันได้หวานบ่อยากให้ตกดิน มื้อนี้ก็ค่อยๆเก็บไปค่ะจริงๆแล้ว ว่าจะเก็บหลายกว่านี้ล่ะแต่ว่ามื้อนี้รีบร้อนหลายเพราะว่ามื้อนี้มีนัดไปกินข้าวกับเพื่อนสาวว่าเพื่อนสาวมาจากต่างประเทศเฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะออกหน่วย 6-7 ปี ส่วนก็บ่ต่ำสินะคะ คือเก็บก็ต้องระมัดระวังคือถ้าเฮ็ดแห้งหลายมันก็สิหล่น ก็ค่อยๆเก็บเอา นี่ล่ะค่ะนี่เห็นบ่งามกิน เพราะว่าตัดยอดเทิงๆลงมาแล้วก็เหลือแต่ข้างล่างก็จะได้เก็บกินข้างล่างค่ะ ก็ เพื่อความสะดวกเนาะค่ะเฒ่าแล้วใผอยากได้บอกเด้อค่ะ งามบ่ค่ะ งามงามบ่ <laughs> อันนี้ก็เซ่แหละๆแล้ว <laughs> โอ้ยอยากหัวเพิ่นมากจะออกแต่ต่ำๆตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆอยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะเพราะว่าจงไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะงามงามบ่ <laughs> อันนี้ก็เซ่แหละๆแล้ว <laughs> โอ้ยอยากหัวเพิ่นมากจะออกแต่ต่ำๆตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆอยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะเพราะว่าจงไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะเฒ่า แต่ก็มีความสุขดีค่ะต้นนี้ปลูกประมาณ 6-7 ปีเด้อค่ะออกหน่วย 6-7 ปี ส่วน เพื่อนก็นัดไปกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะออกจากบ้านหน้านี่ก็ประมาณ15โล ก็จะไปพบปะสังสรรค์กันก็เลยเก็บไปกิน เพราะว่าตัดยอดเทิงๆลงมาแล้วก็เหลือแต่ข้างล่างก็จะได้เก็บกินข้างล่างค่ะ ก็ เพื่อความสะดวกเนาะค่ะเฒ่าแล้ว แต่มันก็เก็บขึ้นมากินบ่ได้เนาะค่ะมัน พอลูกหว้าตกลงไปแล้วนี่ ผิวหนังผิวของบักหว้านี่จะเป็น ส่วนมากจะออกแต่ต่ำๆตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆอยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะเพราะว่าจงไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะงามงามบ่ <laughs> อันนี้ก็เซ่แหละๆแล้ว โอ้ย อยากหัว ส่วนมากจะออกแต่ต่ำๆ ตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆ อยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะ เพราะว่าจ่งไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะ ไผอยากได้บอกเด้อค่ะ งามบ่ค่ะ เพื่อนก็นัดไปกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนเนาะค่ะ ออกจากบ้านนานี่ก็ประมาณ 15 โล ก็จะไปพบปะสังสรรค์กันก็เลยเก็บ ส่วนมากจะออกแต่ต่ำๆ ตอนนี้สังเกตปีนี้จะออกต่ำๆ อยู่นี่เลาะๆหัวเฮานี่ล่ะ เพราะว่าจ่งไว้เป็นฮ่ม แต่ว่าข้างล่างนี่เต็มเลยค่ะ ก็เฮ็ดให้มันแบบเก็บไอ้ที่อยู่ใกล้ๆมือที่สุด ข้างบนก็บ่ค่อยติดลูกปานใดแล้วค่ะ บัดนี้หว้านี่ ค่ะ ก็บ่ต่ำซี้นะคะ คือเก็บก็ต้องระมัดระวัง คือถ้าเฮ็ดแฮงหลายมันก็สิหล่น ก็ค่อยๆเก็บเอา นี่ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่ งาม นัดไปกินข้าวกับเพื่อนสาว ว่าเพื่อนสาวมาจากต่างประเทศ นัดไปกินข้าวกับเพื่อนสาว ว่าเพื่อนสาว